สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับและต้องการพิจารณาในการหาวันออกรถใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงนะครับหรือรถมือสองจะมีหลักคิดอย่างไรประการแรกนะครับเราต้องพิจารณาก่อนว่าจะมีบุคคลที่มีความเกี่ยวเนื่องสามคนคือคนที่ซื้อหรือคนที่ออกเงินคนที่สองคือคนที่ขับรถในวันออกรถและคนที่สามคือคนที่ใช้รถประจำเราจะให้ความสำคัญนะครับในการที่จะต้องหาวันเกิดของคนที่ขับรถในวันออกรถเป็นสำคัญหมายรวมถึงกรณีที่คนที่ใช้รถประจำแต่ไม่ใช่คนที่ขับรถในวันออกรถอาจจะต้องพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องโฉลกสีเพิ่มเติมหลักคิดที่สำคัญเลยนะครับในการที่จะพิจารณาหาวันออกรถคือคนที่ขับรถในวันออกรถเกิดวันอะไรหลักการพิจารณาในการหาวันออกรถผมอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยคัมภีร์สุริยญาติและหลักวิชาโหราทักษาแต่มันมีประเด็นอย่างหนึ่งนะครับกรณีที่ชาววันจันทร์นะครับเกิดหลังเที่ยงคืนจริงๆแล้วหลักโหราศาสตร์ไทยมีการเปลี่ยนวันใหม่ในตอนหกโมงเช้าไม่ใช่เที่ยงคืนถ้าท่านเกิดวันจันทร์หลังเที่ยงคืนนะครับจริงๆแล้วท่านอาจจะเกิดวันอาทิตย์ก็ได้เพื่อเป็นการเช็คหรือการตรวจสอบให้แน่นอนว่าจริงๆท่านเกิดวันจันทร์จริงหรือไม่ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ผ่านลิงก์เว็บไซต์ ไมโหราปักหมุดใต้คอมเมนต์แรกส่วนกรณีที่ชาววันจันทร์นะครับเกิดก่อนเที่ยงคืนอันนี้ไม่มีปัญหานะครับท่านเป็นวันจันทร์แท้ๆแน่นอนประการที่หนึ่งชาววันจันทร์ไม่ควรออกรถในวันบาปเคราะห์หรือวันคู่ศัตรูก็คือเราไม่ควรออกรถในวันอาทิตย์ในวันอังคารในวันเสาร์หมายรวมถึงบางตำราก็ไม่ควรออกรถในวันพฤหัสด้วยโดยพื้นฐานแล้วชาววันจันทร์ควรออกรถในวันศุกร์เคราะห์นะครับประกอบด้วยวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ส่วนเรื่องโฉลกสีชาววันจันทร์ไม่ควรที่จะใช้รถสีแดงหรือสีส้มสีที่ถูกโฉลกหรือสีที่ควรใช้ของชาววันจันทร์ก็คือสีขาวสีเหลืองสีเขียวสีกรมท่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินหมายรวมถึงสีในกลุ่มบอลต่างๆนะครับก็สามารถใช้ได้ดีประกอบด้วยสีบรอนซ์เงินสีบรอนซ์ทองสีเทาหรือสีดำเทาสมัยใหม่เขาเรียกว่าสี grey metallic กล่าวโดยสรุปสั้นๆชาววันจันทร์ควรออกรถในวันจันทร์วันพุธหรือวันศุกร์แต่ในคลิปนี้ผมฝากมุมมองไว้อย่างหนึ่งนะครับหลักคิดเชิงโหราศาสตร์จะมีคำว่าฤกษ์ยามหรือฤกษ์มงคลการพิจารณาฤกษ์ยามมงคลในการออกรถตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วจะต้องพิจารณาผ่านวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของคนที่ขับรถในวันออกรถโดยคำนวณผ่านหลักวิชาโหราศาสตร์คัมภีร์สุริยญาติหรือหลักวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานก็ได้และประการที่สองจะต้องหาวันตามหลักจันทรคติที่ได้ตำแหน่งวันที่ดีประกอบด้วยวันอมฤตโชควันสิทธิโชควันมหาสิทธิโชควันมหาเศรษฐีวันราชาโชคหรือวันธงชัยทั้งกลุ่มหกวันดีดังกล่าวจะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่จะต้องถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยและเมื่อเราได้วันมงคลแล้วเราค่อยมาคำนวณเวลาหรือฤกษ์ยามอีกทีหนึ่งคำว่าฤกษ์ยามก็คือเวลาที่เหมาะสมถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ดีนะครับแต่ในวันที่ดีมันก็มีทั้งฤกษ์เวลาที่ดีมากดีและฤกษ์เวลาที่เป็นเวลาอัปมงคล เพราะฉะนั้นในการหาฤกษ์ยามมงคลตามหลักโหราศาสตร์นั้นจะต้องคำนวณหาวันที่ดีที่เหมาะสมที่สุดที่ถูกโฉลกกับเจ้าชะตาแล้วก็ต้องคำนวณเวลาที่เหมาะสมในการที่จะออกรถหรือเคลื่อนตัวรถหมายรวมถึงทิศทางต่างๆที่จะบ่ายหัวรถไปด้วยและหมายรวมถึงการพิจารณาเลขทะเบียนรถที่ถูกโฉลกนะครับเลขทะเบียนรถที่เสริมส่งดวงชะตาด้วยเช่นกันสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องฤกษ์ยามมงคลนะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ผ่าน คิว อาร์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามคลิปนี้ฝากช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับผมอาจารย์ณโหรามหาชน